จีนฟรีวีซ่าแล้วเที่ยวไหนดี เปิดโพยที่น่าเที่ยวต้องไปสักครั้งในชีวิต 1. กำแพงเมืองจีน กำแพงที่ยาวที่สุดในโลก 1 ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ควรมาเยือนสักครั้ง 2. ฮาร์บิน ใครอยากสัมผัสอากาศหนาวต้องมาที่นี่เลย เพราะเป็นเมืองที่อากาศหนาวทั้งปี และยังมีแลนด์มาร์คหลายจุดให้ไปเช็คอินด้วย 3. ศูนย์อนุรักษ์หมีแพนด้าในเมืองเฉิงตูสำหรับใครที่อยากสัมผัสความน่ารักของหมีแพนด้าและแพนด้าแดง แนะนำว่าต้องมาที่นี่เลย จริงๆ แล้วประเทศจีนยังมีสถานที่น่าเที่ยวอีกมากมาย หากคุณต้องการสัมผัสถึงเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของจีนจริง ๆ แล้วก็แพ็คกระเป๋าแล้วเตรียมตัวออกเดินทาง เพื่อให้ทริปไม่สะดุดอุ่นใจทุกการเดินทางอย่าลืมทำประกันการเดินทางด้วยนะหมดห่วงทั้งเรื่องกระเป๋าเดินทาง เครื่องบินล่าช้า รวมถึงค่ารักษาพยาบาลหากไม่สบายหรือเกิดอุบัติเหตุในต่างประเทศ เช็คเบี้ยได้ที่ www.prakan.com กรมธรรม์ได้ไวมากทำก่อนออกเดินทาง 2 ชั่วโมงได้เลย ตอนนี้มีโปรโมชั่นรับฟรีบัตรสตาร์บัค100 บาทด้วยนะ